วันนี้เรามาทำความสะอาดรังมดกันนะคะ รังมดตรงนี้เขาจะโดนแดดนะคะ โดนแดดตอนเช้าเพราะว่า ตะวันเริ่มเปลี่ยนทิศจะเข้าหน้าหนาว เราก็เลยมาทำความสะอาดแล้วก็มาเปิดดูนะคะ เรามาเปิดดูว่าข้างในเขาอยู่กันยังไงนะคะ เขาสร้างรังเป็นชั้นๆ เขาทำได้สวยมากเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ เขาสร้างรังเป็นชั้นๆนะคะ มดของเราอาจจะไม่เหมือนมดที่อื่น มดของเราจะชอบความมืด จะอยู่กับความมืด เขาจะไม่ชอบรังที่อยู่โล่งๆนะคะ มดคนอื่นเขาอาจจะชอบรังที่อยู่โล่งๆ แต่มดที่สวนโกโก้ฟาร์มเขาจะอยู่ในความมืด ขวดนี่เราเจาะรูให้นะคะ เราเจาะรูอากาศ เจาะรูอากาศ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่รูอากาศ แต่ดูเหมือนว่ามันไม่จำเป็นเลย มันไม่จำเป็นต้องมี เพราะว่าเขาอุดหมดเลยนะคะ หลังๆมาก็ไม่ได้เจาะแล้ว ตอนแรกเราก็ยอมรับว่าเราเลี้ยงไม่เป็น เราเลี้ยงตามคลิปของคนอื่นที่ลงนะคะ แต่พอเราศึกษาจริงๆอ่ะ รูอากาศไม่จำเป็นเลยนะคะ รูอากาศไม่จำเป็นต้องเจาะเลย มดของเราอ่ะจะชอบอยู่ในความมืด ชุดนี้เราจะใส่ถุงผ้าคลุมนะคะ ปกติเราจะใส่ถุงชำ เพราะว่าที่สวนน่ะจะทำไม้ชำ แล้วก็มีถุงชำเยอะมากทุกขนาดนะคะ เราก็เลยเอาถุงชำมาสวมทับเพื่อให้เกิดความมืด แล้วก็ ป้องกันแสง แต่ดูแล้วถุงชำไม่สามารถป้องกันความร้อนได้นะคะ แดดโดนถุงชำนี่มดจะร้อนมาก แดดโดนถุงชำแล้วก็ความร้อนก็อบเข้าไปหาขวด มดจะร้อนมากเลยนะคะ เราก็เลย เปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าไปทำถุงเป็นเย็บผ้าเป็นถุงนะคะ หรือว่าเราจะใช้ขากางเกงก็ได้ตัดแล้วก็มาสวมเลยอย่างนี้นะคะ สะดวก เนี่ยเป็นชั้นๆ ที่เป็นชั้นนี่หมายความว่าตรงที่เราสวมถุงไว้ แต่ตรงที่เราไม่สวมถุงมดก็ไม่อยู่เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เขาไม่อยู่ มดที่สวนโกโก้ฟาร์มชอบความมืดที่อื่นเป็นยังไงบ้างคะ เรามาทำความสะอาดมด แล้วก็ความสะอาดกล่องมดนะคะ แล้วเราก็ ขยับมดเข้ามาไว้ตรงที่แสงส่องไม่ถึง เพราะว่า อีกส่วนหนึ่งของ บ้านมดแดงเนี่ย แสงก็จะส่องเข้ามาตอนเช้า แล้วมันก็ สร้างความหนักใจให้กับมดที่เขาอยู่แบบไม่ค่อยสบายในขวดนะคะ อันนี้ก็คงจะต้องเอามดใหม่มาวาง นี่นะคะ ปกติเราจะสวมถุงไว้หมดเลยนะคะรังมดของสวนโกโก้ฟาร์มนี่จะสวมถุงไว้หมดเลย แต่นี่ก็เปิดให้ดูเฉยๆ เปิดให้ดู เปิดถ่ายรูปนะคะ มีเพื่อนๆถามว่า เพื่อนๆโทรมาถามว่า ทำไมมดไม่ออกมากินอาหาร คือ ปกติ เราจะไม่ให้อาหารทุกวันค่ะ เราจะให้อาหาร3 วัน 1 ครั้งนะคะ มดจะพอดีเลยที่เขาจะเก็บอาหารเข้าไปไว้ แล้วก็กินอยู่ในรัง เขากิน อยู่ในรัง ถ้าอาหารในรังเยอะเขาก็ไม่ออกมาเอานะคะ ถ้าอาหารในรังน้อยลงเขาก็ออกมาเก็บข้างนอกเข้าไปนะคะ นั้นไม่ต้องตกใจ ถ้าให้ทุกวันนะเขาจะไม่ค่อยออกมานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ชมคลิปจนจบ มันคือคนรักมดนะคะ